สวัสดีครับเตอร์
ครับ
เทสุราชโอเค
ครับผม
สวัสดีครับยังสวัสดีครับอ่าวันนี้เรามาแก้ไข พอดี พอดีพอดี แก้ไขดูนะครับท่อ เราอัดกาไปแล้วแล้วใช้ลมร้อนเผามันเอาออกไหม ท่อเอ่อ
พี วี ซี
พี วี ซี ขนาด
สอง เอส ซี
ครึ่งนิ้วนะครับครึ่งนิ้วครึ่งนิ้ววันนี้
นิ้วครึ่ง มั้ง นิ้วครึ่ง
นิ้วขนาดนิ้วเศษหนึ่งส่วนสองก็คือนิ้วครึ่ง ถ้าครึ่งครึ่งนิ้วก็สี่หุ่นนะครับเดี๋ยวลองเลยถ่ายรูปดู ใช้เอ่อ hot hot air ลองดู ทำได้ไหมเอาได้ได้ได้ อย่าช้าอย่าช้า ใช้ hot air เอา ดูว่าเอาออกไหม
ไม่มันตรงนี้
ไอ้นี่มัน ก้อนละกี่บาทไอ้ตัวนี้ ก้อนละกี่บาท ของใหม่คุ้มกับค่าเป่าไหม คุ้มไหมนะ
ผมจ้างไปไหมวะ
ฮะจ้างไป
เออ นี่ก็
ออกมาวะคิดว่าออกไหมวะ
โอ้
ฮะ
โอ้ครับเอาก่อนนะ
นั่นน่ะ
ได้เวลา
เกียร์มาด้วย เอาดึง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 
โอ้เป็น
โอ้
พลาดก็ชิบหายครับไม่
ไม่พลาด
ไม่ได้
ไปซื้อกันนะ กระเป๋าไม่พลาด
ตัดเลย
ต้องเกียร์อย่างเดียว แสดงว่าเป่าไม่ผ่าน เหมือนในคลิปเขียวไป มันต้องผ้าวันนี้ แต่เราผ้าเนี่ยตัวชิ้นนี้เราใช้งานได้
ไม่
อ่า เป็นไปถือตัว
อันนี้จ่ายไม่ได้เลยคาดเลย
เยี่ยม พอต้องเอาออกมา เอาออกมา พอแพ้นะ กดอันนี้ลงล้างเลย เดี๋ยวพอแพ้นะ ได้อยู่สี ต้องได้สักเหลืองดิ ไม่มีใครควบไหนได้เลย ได้ได้ได้เดี๋ยวเป็นไป ได้ได้ มันต้องได้เหลือง อย่าเชื่อทั้งหมด มันลงความบอกเลยนะ มันต้องโอได้ดิ อ่า ใช่ไหม มันต้องได้เหลือง มันในตัวตัดของงานใช่ไหม
นี่นี่ก็ไม่ไกลเป้าไม่ไกลโอ้กันเพราะว่าทีหลัง มันอยากเจ้ายะถึงบ้านจะก็ไม่ถึง
นั่นนะ
ครับ
ไปถึงข้างล่างมั้ย มันเข้าไปด้วยเหรอ
มัน
ใช่มัน
เมื่อมามาติดเส้นเส้นเอ้ยโรยของมันนะ เดี๋ยวดึงออกอ่ะพอก้าวมันเป็นเนื้อก้าว
ร้านร้านตรงนี้มันมีค่ายไหม อย่างข้างๆไปซื้อได้แล้วที่มานี่
ไม่มี ร้านนู้นแล้วตีเป็ดแล้ว
ไม่ใช่อะไร ไม่เป็น
ไม่ตีเป็ดก็ร้านนู้นแล้ว ร้านทองโล่แล้ว โอ้ พอคิดโอ้ยของมัน
ไม่ใช่เขาไม่รู้เราไม่แบบไม่ได้บอกเขาหรอก
ว่า
แจ้งเขาด้วย
ก้าวที่ติดต่อนี่มันเป็นเมื่อกับว่าเป็นเหมือนมันล่ม
เออ
มันมันไม่เหมือนก้าวก้าวกลางนี่มันถือว่าติดเฉยๆนี่มันล่ม
สรุป ทำไม่ได้ ขอบคุณครับ